สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดเกี่ยวกับ 3 สิ่งที่ เราควรคิดให้ได้นะคะ แล้วก็ควรพัฒนาตัวเองปรับปรุงตัวเองให้ดีนะคะ สิ่งแรกเลยอันดับหนึ่งเลยก็คือการรักตัวเอง ประโยคนี้คือจริงมากๆนะคะ ค้นพบว่าจริงมากๆเลย การรักตัวเองนะคะ จะไม่เจ็บจากอะไรทั้งนั้นนะคะ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ คนที่แบบไปรัก ไม่สมหวังในความรักหรืออะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้เราหันกลับมารักตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไปรักคนอื่น ถ้าเกิดว่าเรารักตัวเองไม่เป็นเนี่ย เราก็จะไม่สามารถรักคนอื่นได้นะคะ เราอาจจะเริ่มรักตัวเองด้วยการทำอะไรที่มันง่ายๆนะคะ เช่นอาจจะฟังพอดแคสต์ที่แบบทำให้เรามี mindset ที่ positive นะคะ หรือว่าอ่านหนังสือ หรือว่า เล่นกีฬา หรือว่าพยายามดูแลตัวเองในด้านอื่นๆ สุขภาพ ความงาม การดูแลผิวผม ร่างกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างของการรักตัวเองนะคะ แล้วก็ เรื่องความรักก็เหมือนกัน ถ้าแบบเราแคร์ตัวเองก่อนอะ ถ้าอะไรที่เราไม่โอเคอะ เรารีบออกมา เรา move on ออกมา แล้วเราจะ ไม่เสียใจนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้อที่2นะคะ ข้อแรกรักตัวเองเนาะ ข้อที่2นะคะ ก็คือ ให้เราเลือกสิ่งเล็กๆ ให้มีความสุขนะคะ เช่นเลือกทำสิ่งเล็กๆ ให้มีความสุข เช่นเราอาจจะแบบบางคนนะ มีเป้าหมายที่แบบสูงสูงเลย หรือว่าเป้าหมายที่แบบเราอยากทำสำเร็จ แต่เราไม่ทำสำเร็จสักที แล้วเราก็คิดว่า เราต้องมีเงินก่อนนะ เราต้องประสบความสำเร็จอันนี้ก่อนนะ เราต้องเรียนจบก่อนนะ เราต้องได้งานนี้ก่อนนะ เราต้องรวยก่อนนะ เราถึงจะมีความสุข แต่ Yok อยากให้ทุกคนแบบมองหาอะไรรอบๆตัว ว่าแบบเราสามารถมีความสุขได้กับเรื่องที่มันเล็กน้อย เรามีความฝันทุกคนมีความฝันก็จริง แต่ระหว่างทางที่เราเดินไปสู่ความฝันน่ะ Yok อยากให้เรามองข้างทาง จุดหมายมันอาจจะไม่ได้สำคัญเท่าระหว่างทางที่เราเดินไปนะคะ ก็คือ การที่เรามีความสุขอะ เราไม่ต้องรวยก็ได้ เราไม่ต้อง ประสบความสำเร็จแบบคนอื่นเขาก็ได้ ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราอยากรวย แต่แบบความสุขขั้นแรกเลยก็คือ เราลองได้ลงมือทำปุ๊บ เราก็จะเกิดความภูมิใจในตัวเองใช่ไหมว่า เราลงมือทำแล้วนะ แต่ว่ามันไม่สำเร็จอะ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราลงมือทำแล้ว เราเป็นคนเก่งแล้วที่เรากล้าออกมาจากเซฟโซนที่ กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจ ซึ่งเราเก่งมากที่จะกล้าเดินออกมา แล้วกล้าที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ Yok ได้นะคะ ต่อไปข้อที่3นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ ความไม่ประมาทนะคะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เราจะยังมีชีวิตอยู่ไหม วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของชีวิตเราก็ได้ สิ่งที่ Yok จะทำเลยก็คือ Yok จะพยายามทำดีกับคนที่รักเรา พ่อแม่ครอบครัวของเรา พี่น้องหรือว่าแฟนเรา แล้วก็ พยายาม give everything เนาะให้คนอื่น ที่เราสามารถให้ได้โดยที่เราไม่รู้สึกเดือดร้อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราอาจจะแบบไปเดินแถว BTS หรืออะไรแล้วเราเจอคนแก่ที่แบบนั่งขอเงินอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราอาจจะแบบให้ด้วยการซื้อน้ำให้เขากิน หรือว่าซื้ออาหารให้เขา หรือว่าทำบุญเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เราสามารถให้ผู้อื่นได้ และสิ่งที่มันง่ายเลยที่เราไม่เสียเงินที่จะให้คนอื่นเลยนะคะ ก็คือ รอยยิ้มค่ะ คือถ้าเราไปไหนลองสังเกตไหมว่าถ้ามีคนยิ้มให้เรา ความสุขมันเกิดขึ้นแล้วนะ เกิดขึ้นกับเขา แล้วก็เกิดขึ้นกับเรา เรื่องง่ายๆนะคะ แล้วก็ Yok ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เป็นข้อคิดว่าสำหรับใครที่ ไม่มีความสุขหรือว่า รู้สึก อยากให้เอาข้อคิด3ข้อนี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ อยากให้ทุกคนน่ะ รู้ให้เร็วที่สุดนะคะ ก่อนที่เราจะแบบ สายเกินไปอะไรอย่างงี้นะ โอเค วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย